นี่เป็นการ test damage มอนเอ่อร้อยสามห้าตอนเราร้อยสิบใหม่ๆนะครับ ใช้อาวุธเป็นอาวุธฟรีบวกเจ็ดเลเวลร้อยนะครับเพื่อนๆครบแปดดูว่าความไวในการจบมอนจะยิงกี่ดอกนะครับ โอ้โหฟาร์มข้างนอกยังรวยกว่าเลยมั้งเนี่ย <laughs> damage สองร้อยอย่างเงี้ย โอเคแล้วเดี๋ยวเราเซตหมอเก๊กใหม่ โอเคจุด มันจะตีตรงนู้นถึงใช่ไหมต้องน่าจะขยับวงประมาณนี้ test ก่อน test วงก่อนอ่า อ่ะ ทดสอบนะเพื่อนๆอันนี้ก็คือเป็นการมาทดสอบธนูเจ็ดหมอหนึ่ง เอ่อในการฟาร์มถ้ำตั้งแต่คลาสเซียนหนึ่งนะครับก็คือคลาสเซียนหนึ่งปุ๊บเราวิ่งมาฟาร์มเลยนะครับของที่ใส่ก็จะเป็นของบวกเจ็ดที่แจกฟรีสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะเป็นอาวุธเอ่อบวกเจ็ดนะแต่ว่าเป็นออฟโจมวิชานะครับ